กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะฮะในวันนี้เราก็สามารถทำการถอนเงินจากในของตัวแอปที่ผมได้เคยรีวิวไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำการถอนนะสักครั้งเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการถอนดูว่าได้จริงหรือเปล่าตามที่เราได้เคยรีวิวเอาไว้ ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็จะเป็นในของตัวแอป FishMaster นะฮะก็เป็นแอปเกี่ยวกับการ เลี้ยงปลาประมาณนั้นนะครับเพาะปลานะฮะเพื่อที่เราจะได้รับเงินนะ เรามาทำการถอนกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา ทุกคนที่มารับชมแล้วก็มีเวลาอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นกันเลยนะครับ ว่าถอนแล้วได้จริงหรือไม่ได้จริง อย่างแรกเลยนะครับให้เราไปตรงนี้กันเลยนะ ตรงจำนวนเงินของเราเลยนะครับนะรูปภาพตรงนี้เนาะให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บนะผมมีอยู่ที่ สองพัน เก้าร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้ในเกมนะ อันนี้เงินในเกมนะ อันนี้เงินในเกมนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินจริงที่เราสามารถถอนได้เข้าในของ True Money Wallet ก็ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทจุดสองห้า สตางค์นะฮะ ก็ตามนี้เลยนะ สามารถถอนได้นะฮะ ก็การถอนเงินผมก็ยังไม่เคยถอนนะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการถอนดูครับบอกว่ากติกาในการถอนเงินนะครับ การถอนเงินทั้งหมดจะถูกหักยอดคงเหลือทั้งหมดและโอนไปยังบัญชีของคุณนะฮะ เวลาที่มาถึงภายในหนึ่งนาที ภายในหนึ่งนาทีถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงหากมีปัญหาใดๆจะได้รับการแก้ไขภายในสามวันนะ ถ้า ไม่ได้รับเงินก็รอประมาณสามวันเขาจะแก้ไขอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ถ้าเข้าก็คือภายในหนึ่งวันเราก็จะได้รับเงินเลย ส่วนของข้อที่สามเขาบอกว่า คุณสามารถถอนได้สูงสุดหนึ่งครั้งต่อวันก็คือหนึ่งวันเราถอนเงินได้หนึ่งครั้ง ข้อที่สี่เขากำหนดอของแต่ละ แพลตฟอร์มนะมีมีการจำกัดจำนวนเงินขั้นต่ำในการถอนหากจำนวนเงินไม่พอไม่สามารถทำการถอนได้ ประมาณนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาทำการถอนกันเลยดีกว่านะครับ ก็กดไปตรงที่ True Money Wallet นะวิธีในการถอนเงิน กดไปดูกันก่อนนะครับ เผื่อไม่พลาดนะ ก็น่าจะมีการถอนแค่ในของ True Money Wallet นะฮะ ก็กดเข้าไปนะ ช่องทางอื่นน่าจะไม่มีนะฮะ โอเค ต่อไปก็ทำการกดไปตรงที่ถอนออกทั้งหมด อ่า แล้วมันเบอร์ตรงไหนล่ะไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดู โอเค ทำการ กดถอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่าถอนไปที่ True Money โปรดป้อนข้อมูลต่อไปนี้นะ True Money ผู้ใช้บัญชีผู้ใช้ ตรงนี้ให้เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet เข้าไปได้เลยนะครับ แนะนำนะว่าดูดีๆก่อน นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแก้ไขเบอร์ไม่ได้ด้วย ดูดีๆว่าเบอร์โทรที่เราใส่ ตรงนี้ของ True Money Wallet ถูกไหม ถ้าใส่ผิดจะไม่ได้รับเงินนะครับ ต้องใส่ให้ถูกด้วยนะฮะ เดี๋ยวขอใส่สักแป๊บนึงใส่เสร็จก็ทำการกดถอนได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะฮะ พอทุกคนทำการใส่เบอร์เสร็จแล้วก็กดถอนนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ถอนสำเร็จแล้วส่งเงินสดให้คุณ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทนะครับ มาถึงแล้วยินดีนะ แล้วก็กดยินดีรับ กดเข้าไปอ่ะเรียบร้อยครับ ยินดีด้วยนะครับ การถอนเงินสำเร็จนะครับ ดูเพื่อรับ ห้า บาท อันนี้ ห้า บาทในเกมนะ อันนี้ ห้า บาทในเกมดูวิดีโอรับ ห้า บาทในเกมนะฮะ ไม่ใช่ถอนเข้า True Money Wallet นะ อันนี้เงินในเกม โอ้โห เข้าแล้วนะครับ อย่างไวอ่ะ ถอนปุ๊บได้ปักเลย ยี่สิบเก้า บาท เห็นปะ โอ้โห ไวมากครับผม หนึ่งนาทีตามที่เขาว่าเลยนะ ดีมากเลยครับ สำหรับใครที่สนใจในของตัวแอปนี้ก็มาทำการถอนเล่นได้นะ ผมไม่คิดว่ามันจะจ่ายนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งละ ผมรีวิวไป แต่ว่าไม่ได้ทำการถอนเงินไม่ได้มาเล่นเลยนะครับ แล้วได้จากการเชิญต่างๆเนาะ ก็มาทำการถอนให้ทุกคนดูนะครับ สรุปว่าในของตัวแอป อ่า ฟลิป อันเนี้ยแอปในการเลี้ยงปลาเนี่ยนะครับ มันจ่ายเงินจริงแน่นอนและจ่ายไวด้วยนะฮะ เออ ถอนครั้งแรกจ่ายเลยนะ ก็ห้ามพลาดเลยละกันนะ ส่วนการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาทนะครับ เราถึงจะทำการถอนได้นะ ถ้าเราถอนเงินต่ำกว่า สิบ บาท เราจะถอนไม่ได้นะฮะ อ่ะ เราถอนเสร็จแล้ว ส่วนประวัติการถอนเราอยู่ตรงไหนเอ่ยนะ เอ่อ ประวัติการถอนเงินดูได้ไหม อ๋อ อยู่ตรงนี้ครับ ประวัติการถอนเงินของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่การถอนเงินนะ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า บาทนะฮะ สตางค์ประมาณนั้น True Money Wallet นะครับ ผมถอนวันที่นะครับ วันที่ ห้า นะครับ เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ถอนวันนี้ ก็ได้รับวันนี้เลย ถอนปุ๊บเข้าปักเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการถอนเงินที่ได้ค่อนข้างไว และก็ถูกใจ คือการเล่นเกมเล่นได้ง่าย ไม่ได้ยากครับ ก็แค่นี้ครับ เลี้ยงปลาเนี่ย เราก็เอาปลามาเลี้ยงเนี่ย ถ้ามันมีถุงมือเนี่ย เราก็เก็บได้เลยนะครับ เราก็กดเก็บได้เลยนะ นี่เห็นปะ เราก็เก็บเราก็จะได้รับเหรียญทอง อ่า ตอนนี้ถ้าเราจะเลี้ยงปลาเราก็กดเข้าไป แล้วก็ อ่า ซื้อปลาได้เลยนะครับ อ่า กดเข้าไป นี่แค่นี้ครับ แล้วก็รอนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็คือในระดับต่างๆเนาะ เมนูต่างๆนะฮะ การเชิญเพื่อนเชิญ อ่า ใครก็สามารถเชิญได้นะครับ นี่นะ เชิญชวนนะครับ เนาะ ง่ายๆเลย วันนี้เรามาทำการถอนเฉยๆนะ ส่วนเมนูการทำงานอื่นๆ ผมก็มีบอกไว้ในคลิปนะครับ วิธีในการสมัคร อันนั้นผมได้อธิบายทุกอย่างเอาไว้แล้วว่าทำงานทำงานยังไงกันบ้างนะครับ จริงๆทุกคนคือง่ายๆครับ ไม่ต้องไปดูก็ได้ แค่มาเล่นเนี่ยเข้าใจ แต่ถ้าไม่ แต่ถ้าเล่นแล้วไม่เข้าใจไปดูได้นะครับ ไปดูได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet กัน ตอนนี้เข้ามาในของ True Money Wallet แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงินนะครับ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า บาท ที่เราได้ทำการถอนเอาไว้ เห็นไหมจำนวนครบเลยนะ เป๊ะเลยนะฮะ จากค่าย Playerman สิบ อ๋อ เป็นค่ายนี้นี่เอง ถ้าเป็นค่ายนี้ผมเล่นตลอดนะฮะ จ่ายเงินค่อนข้างดี จ่ายเงินไวแบบนี้แหละ ชอบมากเลยนะฮะ ถึงแม้จะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่ว่าเล่นแล้วได้เงินแน่นอน และจ่ายแบบว่าไม่ต้องรอ เออ ไม่ต้องเสียเวลารอ จ่ายปุ๊บเลยนะครับ ได้เลยนะ ผมก็ได้รับมาแล้วนะครับจำนวนเงินก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน ก็ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะ ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปนะครับ วิธีในการต่างๆ ผมก็ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปกันหมดแล้วนะครับ และในวันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด subscribe นะครับ ใครที่ชอบเกี่ยวกับการหาเงินฟรีแบบฟรีจริงๆนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย